รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนวัฒนานครโมเดลต้นแบบดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงด้วยพลัง Caregiver ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่อำเภอ
วัฒนานคร
จังหวัด
สระแก้ว
จงพร้อมใจกันแน่แน่วสร้างเมืองสระแก้วน้องพี่
ซี จี คือเทวดาของ
ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง
รัฐบาลช่วยจ้าง ซี จี มา
ช่วยเรา
งบกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยการจ้าง Caregiver เพิ่มในพื้นที่ต่างๆทั่วไทยมาช่วยดูแลผู้ติดบ้านติดเตียงเป็นเรื่องดีมีประโยชน์มาก
คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระสายกระสับ
จังหวัดสระแก้วกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วของเราก็ได้มีนโยบายในการดูแลป้องกัน ผู้สูงอายุของเราอยู่แล้วนะคะโดยปกติเนี่ยเราก็มีระบบการคัดกรองดูแลเรื่องของคลินิกผู้สูงอายุและส่วนในชุมชนนั้นเราก็มีเรื่องของกองทุน Long Term Care
เหมือนกับโมเดลโรงพยาบาลวัฒนานครจังหวัดสระแก้วที่ทำอยู่ทั้งสปสช.และอปท.ในพื้นที่จับมือกัน
อบตมีความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการ Caregiver กระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะคะ ก็จะมีมีคนสนใจเข้าร่วมโครงการอบรม ของโรงพยาบาลวัฒนานครนะคะ ที่ที่โรงพยาบาลจัด เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะคะ มีเข้าร่วมโครงการทั้งทั้งหมด สิบสี่ คน
ขับเคลื่อนโครงการผู้ช่วยเหลือดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงหรือ Caregiver พร้อมสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ที่เข้ารับการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติเป็นเวลา เจ็ดสิบ ชั่วโมง
โอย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 เจ็บ
คนที่ดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้ มีความความเครียดนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้ที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นแผลกดทับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือว่าการจำเป็นต้องให้การรักษาบางอย่างต่อเนื่องจากโรงพยาบาลนั้นโครงการนี้มีประโยชน์อย่างมากนะครับแล้วก็มีความสำคัญกับผู้สูงอายุแล้วก็คนในชุมชนอย่างยิ่งครับ
ปัจจุบัน Caregiver หรือผู้ดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงไม่พอกับจำนวนผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง
ต้องบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้ได้มาดูนะคะในพื้นที่ของวัฒนาโรงพยาบาลวัฒนานครนะคะต้องบอกว่าการดำเนินงานของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จมากเลยในส่วนหนึ่งเนี่ยต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลนะคะในเรื่องของการที่นะคะร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขในการ training นะคะจัดคอร์ส training สำหรับ Caregiver ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เจ็ดสิบ ชั่วโมง
ตรงนี้จึงตรงกับความต้องการและที่อำเภอวัฒนานครเองก็มีผู้สูงอายุถึงร้อยละ ยี่ สิบสามจุดหนึ่งห้า ทีเดียว
โอ้ยหัวใจผมปวด เหมือนโดนนวดปวดเสียจนอกตร
การเข้ามาเป็นซี
ม
จี ทำให้เราได้พัฒนาศักยภาพการดูแลผู้ป่วยที่ถูกต้องถูกวิธีมีความรู้เพิ่มขึ้นต่อยอด ดูแลคนในชุมชนต่อได้อีกครับ
มาอบรม ซี จี เป็นโครงการที่ดี ทำให้เรามีความรู้มีทักษะมีความชำนาญ ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นมา ได้ดูแลแฟนเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อันนี้คือพลังอยู่คนเดียวพลังไม่เกิดแต่เมื่อรัฐเล็งเห็นความสำคัญสปสชเข้ามาผสานลงไปสู่ทุกส่วนของหมู่บ้านเกิดการลื่นไหลไหลไหมครับ <laughs> อย่างเห็นผลแล้วที่จังหวัดสระแก้ว สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าทั้งสามอปทของอำเภอวัฒนานครล้วนต้องการ Caregiver ดูแลผู้ติดบ้านติดเตียงครับขอให้สปสชจงเจริญสระแก้วจง โรงพยาบาลวัฒนานครของคุณหมอก็จง ได้มาสระแก้วสุดเพลิดเพลิวจับใจเมืองชายแดนของไทยติดเพื่อนบ้านในกัมพูชา ไม่ห่วงทำกินทุกคนทวินทำมาแต่สุขภาพกายาเราต้องรู้สิทธิพิชิตโรคภัย ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีดูช่องห้ากดเลขห้ารายงานมาจากโรงพยาบาลวัฒนานครสระแก้วนะ <laughs> จะบอกให้
สุขภาพกายาเราต้องรู้สิทธิพิชิตโรคภัย